เบิร์ดเปิดตัวนางเอก เอ็ม วี เพลงใหม่ เรียกได้ว่าเป็นซุปตาร์คนดังที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานมากสำหรับเบิร์ดธงชัย แมคอินไตย์นักร้องนักแสดง ที่สร้างชื่อเสียงยาวนานมากกว่า สามสิบ ปี โดยผลงานในวงการเพลงเขาเริ่มต้นจากการประกวดร้องเพลงของสยามกลการ ต่อมาเป็นนักร้องในสังกัด จี เอ็ม เอ็ม Grammy ซึ่งทำให้เบิร์ดประสบความสำเร็จสูงสุดของประเทศไทย มียอดจำหน่ายอยู่ในระดับแนวหน้าของทวีปเอเชีย รวมมากกว่า ยี่สิบห้า ล้านชุด นอกจากนี้ยังมีสตูดิโออัลบั้มเดี่ยวที่มียอดจำหน่ายเกินล้านตลับมากที่สุด เจ็ด ชุด และมีอัลบั้มพิเศษที่ยอดจำหน่ายเกินล้านตลับอีก สอง ชุด ซึ่งผลงานโดดเด่นสามลำดับแรกของเขาได้แก่อัลบั้มบูมเมอแรง พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ประกอบกับความสำเร็จด้านการแสดงในบทโกโบริในละครคู่กรรม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ซึ่งเป็นละครที่มีเรตติ้งสูงที่สุด ทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่า เบิร์ด fever ทั้งวงการเพลงและวงการละคร ต่อเนื่องด้วยอัลบั้มพริกขี้หนู พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ซึ่งมียอดจำหน่ายรวมมากกว่า สามจุดห้า ล้านตลับเป็นสถิติยอดจำหน่ายสูงที่สุดของยุค เก้าสิบ และต่อมาอัลบั้มชุดรับแขก พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า มียอดจำหน่ายมากกว่า ห้า ล้านชุด จากชื่อเสียงที่ยาวนานทำให้สมาคมภาพยนตร์แห่งชาติ และสมาคมนักข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทยได้ให้ฉายาดาวค้างกลุและป๋าพันปี ล่าสุดเบิร์ดได้ออกมาเปิดตัวนางเอก เอ็ม วี เพลงใหม่อย่างเพลงทดลองใช้ ซึ่งนางเอกคนนี้ยังเป็นซุปตาสาวอ้ำพัชราภาด้วย โดยเจ้าตัวยังลงแคปชั่นว่า รอคอยมานานการร่วมงานกันครั้งแรกของพี่เบิร์ดและอ้ำพัชราภาใน เอ็ม วี ทดลองใช้ ชมพร้อมกัน ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งจุดสองสอง เวลา สิบแปดนาฬิกา แฮชแท็กทดลองใช้ แฮชแท็กเบิร์ดธงชัย แฮชแท็กอ้ำพัชราภา แฮชแท็กเบิร์ดยี่สิบสอง แฮชแท็กเบิร์ดยี่สิบสอง แฮชแท็ก จี เอ็ม เอ็ม Grammy